สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับ Mini Candy Caster นะคะ เออวันนี้ก็จะมารีวิวหน้ากากนะคะ ซึ่งอันนี้มันหลุดนะ อันนี้มันหลุดนะ อย่าสนใจมัน อย่าสนใจมัน สนใจอันนี้ อันนี้มันเป็นหน้ากากกากเพชร นะคะ แต่มันจะกากเพชรติดมือมากเลยอ่ะคุณผู้ชม เอ๊บ แล้วก็หยอดหยอด เอ้ยไม่ใช่หยอดใส่ ใส่ใส่เข้าไปนะคะ ใส่เข้าไปก็ใส่ไม่เข้า โอเคใส่เข้าแล้ว ช่างเถอะนี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ที่ไม่ที่ไม่ใส่หน้าให้ดูก็เพราะว่ามันกากเพชรมันจะติดหน้านะคะ แล้วก็อีกอันนึงเป็นสีขาว I surrender ได้ดูยังคะไอ้ นะ The Mask Singer ใช่ Mask แปลว่าหน้ากาก อู้หน้ากากร้อง I surrender เออซึ่งเพลง เอ่อ Surrender นะคะ I surrender นะ เป็นของทีมหน้ากากมังกรร้อง เราจะอธิบายทำไม เราไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ ไม่เคยได้สปอนเซอร์ทุกคลิปนั่นแหละ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ต้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกด เอ่อกระดิ่งกันด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ